ในวันนั้น วันที่ผมโดนกอริลลาปาขี้ใส่
กอริ
แต่ความจริงแล้วมันมีหลายตัวทำให้ผมนั้นดูดกลืนขี้มากเกินไป
ทำให้
เมื่อผมตายลูกเมียก็ไม่มีรายได้ก็ตายกันหมด และวันนี้ผมก็ได้ถูก spawn มาใหม่ เพื่อมาฆ่ามันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
จังหวะนี้แหละจะได้แฟร์ๆและแกตายอ้า
อะไรกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงพ่อหนุ่มบางระจันกันนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกโดนจระเข้กัดก็ตาย วันนี้เราก็จะขึ้นเผ่าใหม่เป็นเผ่า Ancient Human แล้วกันนะ ซึ่งแต่ก่อนก็เคยเป็นเผ่า Human ปกตินี่แหละ แต่เนื่องจากตัวละคร Human มันเยอะเกินไปก็เลยแยกมาเป็น Ancient นั่นกันนะครับ มันชื่อว่า Crixus the Gold เออถ้าอ่านไม่ผิดนะก็เป็นราคาก็อยู่ที่เก้าเหรียญ อืมผมรู้สึกว่าเพลงมันไม่ค่อยเข้าเลยอะเอาเพลงนี้ไปเลย มันเป็นตัวละครถือขวานที่สามารถแพ้คนอื่นในแบบโง่ๆแบบนี้ ตกจากที่สูงตาย การโจมตีก็มีสองรูปแบบก็คือการสับปกติและก็การหมุนแบบนี้เลย โล่นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะสามารถประดับตกแต่งตัวละครได้ กูถามจริงมึงมีโล่ไว้ทำไมธนูยังปักได้เอาโล่มากันกันหน่อยก็ได้
เอา
เอาแล้วมึงก็สับไม่โดนอย่างโง่โอ้โหเมื่อไหร่มึงจะสับโดนในชาติเนี้ย โอ้โหมันวิ่งไปสับไปไม่ได้ speed ก็ไวกว่าเขาแท้ๆถือว่าเป็นสาย assassin ที่โคตรพลิ้วเลยทีเดียวเห็นไหมมันสามารถหลบการโจมตีของอัศวินดาบยาวได้ด้วย skill การควงตัวของมัน ผมขอให้มันเป็นสาย assassin support แล้วกันนะ ด้วยราคาที่ถูกและ damage ที่มีนิดหน่อย ก็พอจะทำให้มันกลายเป็นสาย assassin ได้อยู่แหละ
อ่าฮะกูจะไปฟ้องพี่
พ่อแกทำน้องฉันเหรอเฮ้ยสะดุดนี่แน่
หมัดเดียวจอด เป็นตัวแพ้สาย mage ถึงมีโล่ก็ทำหาอะไรไม่ได้อยู่ดี แต่เรื่องการลุมคนอื่นนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเผ่า Ancient กันเลยทีเดียว เลือด สี่พันสองร้อย นี่หายไปใน ห้า วินาที แต่เป็น unit ขั้นหนึ่งก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบหน่อยนะ เจอพวก unit ขั้นสองหลายๆตัวเข้าไปแล้วเนี่ย จึงก็เรียกได้ว่าแพ้ยับกันเลยทีเดียว อ๋อห้อยกูตาย
ไอ้พวกขี้เมาบ้าคลั่ง
ถึงแม้แต่จอห์นซีน่าก็ทำให้กระเด็นหมดเหมือนกันล่ะนะ กูจะปลิวไปต่อขอบฟ้า
อ่าไม่นะพวกจอห์นซีน่ามันไล่ฟาดเราหมดเลยอ่ะอ้าวอะไรเข้าไปหามันทำไมเนี่ยอันนี้แหละพ่อที่มันยิงพวกเราอ่ะเออจัดการมันมันก็แค่หมาตัวหนึ่งอ่ะจัดการมัน
จิมมี่ระวังเออ เรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียว ถ้าเทียบกันในเผ่ามนุษย์อะนะ เข้ามาพร้อมกับบักขี้เมานั่นแหละ
เฮ้กูจะ
ตัวไอ้ตัวพวกมึงให้หมด
หมดเลยพวกมึงมานี่
เฮ้ยใจเย็น
<laughs>
บ้ากาบ้ากา